สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามามื้อนี้พี่น้องขาพามากินส้มตำปูม้าผักเฮาก็มีชะอมมะระแล้วก็กระเจี๊ยบลวกขนมจีนมากินกันเลยจ้ะพี่น้องจ้าเด็กๆอยากกินแล้วมาเลยค่ะ
แก้ข้าวเนี่ยค่ะ
เอาเลย แกข้าวก่อนมาแกข้าวก่อนจ้ะพี่น้องจ้า
แก้ข้าว
เด็กน้อยลุยเลยจ้ะ เด็กน้อยอยากลุยก่อนแก้ข้าวก่อน
แก้ข้าวนะ เออแก้ข้าวหน่อย เออแก้ข้าว
ลื่นลื่นลื่นพี่น้องไปลุยเอาลุยเลยโอ้ยขอจะกินจังไดเนาะ อุ้ยคุณผู้มักปู
โอ้ย
โอเค
อะไรได้ไม่ได้
ลองตกนะเก้าอี้ก็ไม่เอามานั่งโอ้ยมาเบียดอะไรเรียป้าสิกินยังไงเนาะ
แกสั่นโต๊ะ
ขอกินด้วย
ได้มาสิ ป้าไม่ห้าม
อย่าจับโต๊ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยัง
ไม่มองไม่เห็นเขามองไม่เห็นกัน
สวัสดีแล้วไงเมื่อกี้
อืม
เอ้ยเจ็บเต็มปูเพลง ปลา
จ้าป้า
แกะไม่ได้
อร่อย แซ่บนัว
ลูกหลานกระไรเนาะ
ลูกหลานหลาย กินเผ็ดเป็นทั้งนั้นพี่น้องจ้า แหนน้ำนะ
แก่ข้าวด้วยพี่น้อง
แกข้าวอีกแล้ว แกข้าวดูๆจ้ะพี่น้องจ้าแกข้าวบนมือ
ข้าวเดียวเบิด
เผ็ดอะ
เผ็ดมากเหรอ
คำเดียวก็รู้เรื่อง
ใช่ไหม
ขอหน่อย จัมโบ้ดิ
อะไรไอ้
เนี่ย ไหนนุ่มเดบอกอย่าง
แม่คะ
จ๋า
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อยากได้กล้า
หมดแล้ว
มันเผ็ดนะคะ
เดี๋ยวสะบัดแรงลูกมันจะกระดิดดีดใส่เบ้าตาป้า
มันเผ็ดนะคะลูก
มันจะโดนเบ้าตาป้า
มันเป็นเหรอ
เอา
อ้าว
นี่ก็แซ่บไงค่ะพี่น้องจ๋า
โหกินเป็นด้วย
อืมพี่พิมพ์ไม่กินข้าวแล้วนี่
กินเป็นด้วย อือหือ
สุดยอด
กินเป็นก็
โอ้เนื้อ
ซึ่งจะทำเอา
โอ้เป็นตาแซ่บ
หนูเอาทำไมเกาะมาเกาะนั่นแหละลูก
อืม
โอ้โอ้โอ้สะบัดแห้งไรเบ้าตาป้า
โอ้
สิซัดกันแล้ว
ไม่เผ็ดนะไม่แสบปาก เผ็ดมาก
สักดูสักดู
โอ้ กล้ามอร่อยอ่ะ
เปลืองเพชรเปลืองบ่เพชรแต่พี่น้อง เอาไปเนี่ย
อร่อยไหมคะค่ะ
น้ำตาเผ็ดไหมคะ
ไม่เผ็ดค่ะ
อร่อยค่ะ
ก็ไม่เผ็ดเก่งจังเลยอ่ะ
คนกินเผ็ดมันก็สู้คนกินไม่เผ็ดก็ไม่สู้
หนูกินคำเดียวไม่เผ็ดเลย
บัวอร่อย
กี่วิแล้วเนี่ย
แซ่บแห้ง หากินแต่ตัวเด้อ ขาหน่อยเล็กหน่อยกิน
เดี๋ยวหนูดูกล้องว่ากี่วิแล้วให้นะคะ
อือฮึ
มันจะกดให้
เดี๋ยวลองโต๊ะสิลูก
แล้วหนูจะดูค่ะ เอ้ย
แซ่บน้องจ๋า
ฟันไม่หัก
เอาอะไรลูกมาป้าฮะ เอาป้าหาปูให้
น้ำเน้น
อันนี้อ่ะ ปูมันอยู่ข้างล่าง ปู ไป
แกะตรงไหน
หาปูขึ้นมาก่อน
ให้พี่แกะเนื้อมันให้ไหม
อร่อยมาก
อืม
ใส่ไปใหญ่
แซ่บ
ใส่อยู่ ขาไม่อะไรอยู่
มาได้จับพี่น้องมาดูดปู อัดคลิปพอแค่นี้แล้วนะคะพี่น้องจ้าเดี๋ยวจะปล่อยให้เด็กหน่อยลุยตอมไปแล้วค่ะพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแล้ว
สวัสดีค่ะเด็กๆเด็กๆค่ะแซ่บ
เด็กๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มือด้วยสิคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ